จะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มสัตว์เลือดเย็นกับกลุ่มสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองค่ะ
อันนี้มันเหมือนกบไหมคะที่พอเคยได้ยินว่ากบเขาจะมีจำศีลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
นี่คือเขากบไปบวชเหรอคะ
ไม่ใช่ ตอนดุลยภาพของอุณหภูมิ
โอ้โหครูเช่ดูจระเข้นู่นสิคะท่าทางจะชอบแดดน่าดูเลยนะคะเนี่ยนอนอาบแดดไม่ไปไหนเลยอ่ะ ร้อนจะตาย
อืมแต่ก็น่าจะต่างจากแพรวนะคะดูแพรวไม่ค่อยชอบแดดเลยอ่ะเหงื่อเนี่ยไหลเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ชอบเลยค่ะเพราะอากาศมันร้อนซะขนาดนี้ดูสิคะตัวนี่เหนียวเหนอะหนะไปหมดเลยโหพูดเราก็อิจฉาเจ้าเพนกวินนะคะเมื่อกี้ที่เราเจออยู่ในห้องติดแอร์ด้วยแต่เพนกวินเนี่ยท่าทางน่าจะชอบหนาวมากเลยนะคะเนี่ยขนาดอยู่ในห้องแอร์แบบนั้นน่ะยังลงไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
อืมใช่ แต่แพรวรู้ไหมคะที่เป็นแบบเนี้ยเพราะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมีการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกายที่แตกต่างกัน
ดุลยภาพของอุณหภูมิร่างกายภูมิมันคืออะไรอะคะ
อืมถ้าแพรวสงสัยและน้องๆก็สงสัยนะคะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดสามารถรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกายได้อย่างไรงั้นเราไปหาคำตอบกันค่ะใน
ในบ่อจระเข้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะใน Lab Zaa ท้าทดลอง
ครูเช่ค่ะที่ครูเช่พูดว่าการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันเป็นยังไงคะครู
อืมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแยกก่อนค่ะเพราะว่าการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกายของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มสัตว์เลือดเย็นกับกลุ่มสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองค่ะ
โหสัตว์เลือดเย็นท่าทางน่าจะโหดร้ายน่าดูเลยนะคะถึงทำได้อย่างเลือดเย็น
ไม่ใช่ที่เขาถูกแบ่งเป็นสัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าความสามารถในการปรับอุณหภูมิในร่างกายแตกต่างกันเริ่มที่สัตว์เลือดเย็นกันก่อนค่ะสัตว์เลือดเย็นไม่ใช่สัตว์ที่โหดร้ายแต่ว่าเป็นเพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเขาเนี่ยก็จะแปรผันไปกับอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเขา
เอาเหรอคะ อืม
ถ้าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงอุณหภูมิร่างกายเขาก็จะสูงไปด้วยแต่ถ้าเขาอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นเขาก็อุณหภูมิร่างกายก็จะเย็นไปด้วย
อืม โอ้
พวกสัตว์เลือดเย็นก็อย่างเช่นพวกปลา
อื
อ่า
ม
สัตว์เลื้อยคลาน
ค่ะ
อ่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก
อ๋อเหมือนจระเข้ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างจระเข้ที่แพรบอกว่าทำไมชอบไปนอนอาบแดดใช่ไหมเป็นเพราะว่าเวลาที่เขาลงไปในน้ำเนี่ยอุณหภูมิร่างกายของเขาก็จะลดต่ำลง
อ๋
อ่ ดังนั้นเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น
อืม
ด้วยการไปนอนผึ่งแดด อืมเพื่อเพิ่มอุณหภูมิร่างกายนั่นเองค่ะ
อืมถือว่าเห็นจระเข้ไปนอนอาบแดดสบายใจเฉิบเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากสัตว์เลือดอุ่นนะคะ สัตว์เลือดอุ่นเนี่ยก็จะเป็นพวกนก
อืม
อ่ามนุษย์อย่างเรา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
อ๋อ
ซึ่งไม่ว่าอุณหภูมิสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงร่างกายเราก็ยังคงรักษาอุณหภูมิเอาไว้ได้
อ
อืมื
ม
ดังนั้นนะคะ เวลาที่อุณหภูมิข้างนอกเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิตัวเราเองอ่ะก็จะยังคงที่หรือว่าเปลี่ยนแปลงไม่มาก
แล้วถ้าเกิดว่าสัตว์สองกลุ่มนี้ค่ะไปอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมนะคะแบบนี้เขาจะมีการปรับตัวได้ไหมคะ
มีค่ะ อย่างในสัตว์เลือดเย็นใช่ไหมอย่างที่แพรวเห็นก็คือจระเข้
อ่า
อ่าจระเข้จะเห็นว่ามันเนี่ยไปนอนอาบแดดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันลงไปในน้ำค่ะ แล้วอุณหภูมิตัวของมันเนี่ยลดลง
อ
อืมนั่นืคือหนาวนั่นเอง
ม
เสร็จแล้วนะคะก็ต้องทำให้อุณหภูมิตัวเองสูงขึ้นค่ะ ก็เลยไปนอนตากแดดเพื่อรับความร้อนจากแสงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น
นี่ รับพลังจากแสงอาทิตย์
ใช่ค่ะ
<laughs>
อ๋อ แล้วก็ยังมีพวกงูจิ้งเหลนพวกนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือในตอนเช้าเขาก็จะไปผึ่งแดดค่ะ
อืม
เพื่อทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นนั่นเอง
โหอืมอันนี้มันเหมือนกบไหมคะที่พอเคยได้ยินว่ากบเขาจะมีจำศีลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อใช่ค่ะ
นี่คือเขากบไปบวชเหรอคะ
ไม่ใช่ การจำศีลของสัตว์ไม่ใช่การถือศีลหรือทำอะไร
อ๋อ
แต่ว่าเป็นการอยู่นิ่งๆค่ะ ถ้าเป็นในหน้าร้อนเนี่ยตัวกบเอง กบอึ่งอ่างคางคกพวกเนี้ยค่ะ อุณหภูมิข้างนอกร้อนมาก ถ้าไปตากแดดต้องเป็นกบปิ้งแน่เลย ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นจะต้องไปหลบอยู่ในรู เพื่อทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยค่ะไม่สูงเกินไป เวลาที่อยู่กลางแดดเนี่ยเมตาบอลิซึมในร่างกายจะสูงมาก พอสูงมากอุณหภูมิร่างกายก็สูงไปด้วย
ค่ะ อืม
แต่การที่เขาไปอยู่ในรูเองนะคะ เวลาที่เขาอยู่นิ่งๆเนี่ยเมตาบอลิซึมในร่างกายก็จะต่ำลง พอต่ำลงอุณหภูมิร่างกายก็จะลดลงทำให้เขาประหยัดพลังงานด้วย แล้วพลังงานตอนที่เขาใช้ในการจำศีลก็จะเป็นอาหารที่เขาเก็บสะสมมา
อ๋อ
อืมในระหว่างที่การจำศีลนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจก็จะลดลงด้วย อาจจะไม่กี่ครั้งต่อนาที และอัตราการหายใจก็จะลดลงด้วยเหลือหนึ่งในสามหรือว่าหนึ่งในร้อยเลยทีเดียว
โอ้โห
อื ม นี่แค่หน้าร้อนนะแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
อากาศหนาวเย็นจะออกไปข้างนอกนะคะ แย่แน่ๆเลยค่ะ ต้องเป็นแบบ กบแช่แข็งแน่เลย ดังนั้นนะเขาก็ยังคงจำศีลอยู่ในรูเหมือนกัน
อ
อืมแต่การจำศีลครั้งนี้นะคะ
ืม
แน่นอนเมตาบอลิซึมก็จะต่ำลง พอเวลาต่ำลงพลังงานที่ใช้ก็จะน้อยลงทำให้เขาสามารถอยู่นิ่งๆ แล้วก็ใช้พลังงานที่เกิดจากการเผาผลาญไขมันในร่างกายที่เขาสะสมมา แล้วก็ทำให้เขาอยู่ได้นานหลายเดือนเลย นอกจากนี้นะคะเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกกบอึ่งอ่างคางคกจำเป็นต้องจำศีลในฤดูหนาวนะคะเป็นเพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอาหารหายากมากเลยค่ะถ้าเขาจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกเพื่อหาอาหารแล้วหาอาหารไม่ได้จะต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นเขาก็เลยเลือกที่จำศีลนิ่งๆแล้วก็ให้ผ่านฤดูหนาวไปก่อน
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีพวกผึ้งด้วยค่ะ
ผึ้งเนี่ยนะคะทำไมอะคะ
อืมใช่ค่ะ ผึ้งมาเมื่อกี้อ่าแห่ไม่ใช่ค่ะถ้าเวลาหน้าร้อนใช่ไหมคะภายในรังอุณหภูมิจะสูงมากเลยค่ะดังนั้นเนี่ยผึ้งนะคะก็จะไปเกาะอยู่ที่หน้ารังค่ะแล้วก็กระพือปีก
อ๋อ กระพือทำไมคะ
เพื่อเป็นการพัดเอาไอน้ำจากข้างนอกค่ะเข้าไปข้างในรังทำให้อุณหภูมิในรัง ต่ำลงแล้วก็เย็นขึ้นนั่นเอง
โอ้โห
อืม
อ้าวแล้วแบบนี้ถ้าหน้าหนาวผึ้งทำยังไงอะคะ
โหถ้าหน้าหนาวใช่ไหมคะอุณหภูมิภายในรังเนี่ยอาจจะติดลบได้เลยดังนั้นพวกผึ้งก็จะรวมตัวกันค่ะ ให้อยู่ใกล้ๆกันเพื่อทำให้อุณหภูมิในร่างกายทำให้อุณหภูมิรอบๆตัวเนี่ยสูงขึ้น
อ่าเหมือนกับว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็จะอบอุ่นขึ้นอะไรแบ่บนี้
กอดกันใช ใช่ใช่ใช
โอ้โห่ สัตว์แต่ละชนิดก็มีวิธีการปรับตัวที่ต่างกันออกไปนะคะเนี่ยอืมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่นล่ะคะครู
ถ้าเป็นพวกสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยอุณหภูมิร่างกายของเขาไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมดังนั้นการปรับตัวหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีการปรับพฤติกรรมอย่างเช่นการจำศีลอะถ้าอย่างหมีอะค่ะก็มีการจำศีลคล้ายๆกับกบอึ่งอ่างคางคกเหมือนกันก็คือทำให้ในฤดูหนาวที่หาอาหารยากเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือจะจำศีลแล้วก็ ตื่นขึ้นมาอีกทีในฤดูร้อนเลย
โอ้โห
อืม
นอนนานเลยนะคะเนี่ย
นอนนานเลยค่ะอันนั้นก็คือเป็นการปรับด้านพฤติกรรมอืม
อืม
ถ้าสัตว์นะคะจำเป็นจะต้องอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำตลอดเวลาอย่างเช่นแพนกวิน อืมแล้วก็มีพวกหมีขั้วโลกเอ่อสิงโตทะเลพวกนี้ค่ะเขาจะต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำมากๆเลยดังนั้นนะคะการปรับตัวของเขาอ่ะก็จำเป็นจะต้องมีชั้นไขมันที่หนา
อ๋อ
แล้วก็มีขนที่ปกคลุมเอาไว้ค่ะ
อ๋อ
อ่าซึ่งจะทำให้เขาสามารถรักษาอุณหภูมิของร่างกายได้ดีนั่นเอง
อืมเหมือนใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะอืมแล้วแพรวลองนึกสิคะว่าถ้าสมมติว่าแพรวเนี่ยจะต้องไปอยู่ในที่ที่อากาศหนาวเย็นมากๆร่างกายของแพรวเนี่ยจะมีการปรับตัวยังไงบ้าง
อืมถ้าพอเจออากาศเย็นๆนะคะตัวพอก็จะสั่นค่ะแล้วก็ขนลุกซู่เลย
อืมใช่ค่ะที่ตัวของแพรวสั่นแล้วขนลุกเป็นเพราะว่าร่างกายจำเป็นจะต้องทำการเพิ่มอุณหภูมินั่นเองค่ะโดยภายในชั้นผิวหนังของเราจะมีโครงสร้างแบบนี้
อืม
อืมก็มีชั้นหนังกำพร้าแล้วก็จะมีกล้ามเนื้อที่เป็นเอ่อตัวเนื้อแท้ใช่ไหมคะแล้วก็มีชั้นไขมันแล้วนอกจากนั้นก็จะมีถูกแทรกไปด้วยต่อมเหงื่อแล้วก็ขน อื ม เวลาที่เขาจำเป็นจะต้องรักษาอุณหภูมิเนี่ยสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อค่ะ จะหดตัวนั่นก็คือทำให้เกิดอาการสั่นด้วยเนาะหดตัวเสร็จแล้วค่ะ ขนก็จะ
ตั้ง
ตั้งขึ้นอ่าขนที่ตั้งขึ้นนะคะจะทำให้เกิดช่องอากาศใต้ผิวหนัง ช่องอากาศเนี้ยจะทำหน้าที่ในการเก็บความร้อนได้ค่ะ
อืม
อ่านอกจากนี้นะคะก็ยังมีชั้นไขมันด้วย ซึ่งเป็นฉนวนอีกชั้นหนึ่งทำให้อุณหภูมิในร่างกายไม่ถูก ส่งต่อไปยังสภาพแวดล้อมข้างนอกนั่นเองค่ะ อื
อืม
ม
อืมแล้วถ้าเกิดว่าในทางตรงข้ามกันค่ะครูคะเวลาเราเจออากาศร้อนๆแล้วเหงื่อเราออกอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
เวลาที่อากาศร้อนใช่ไหมคะ อุณหภูมิร่างกายสูงมาก การที่จะทำให้อุณหภูมิร่างกายต่ำลงก็คือต้องมีการถ่ายเทความร้อนออกไป สิ่งหนึ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือการขับเหงื่อออกค่ะ เมื่อเหงื่อออกมากอุณหภูมิเนี่ยค่ะก็จะถูกถ่ายทอดออกไปยังสภาพแวดล้อมได้มากด้วย การทำงานก็จะตรงกันข้ามกันค่ะ ก็คือต่อมเหงื่อตอนที่อากาศหนาวเนี่ยเขาจะทำงานน้อยมาก พอเวลาอากาศร้อนนะคะ ต่อมเหงื่อก็จะผลิตน้ำขึ้นมาหรือผลิตเหงื่อค่ะ
อื
ตัวน้ำเองค่ะ
ม
จะนำพาอุณหภูมิสูงๆถืออากาศร้อนๆที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ออกไปพร้อมกับน้ำ เวลาที่ระเหยจะทำให้อุณหภูมิที่อยู่บริเวณผิวของเรานะคะลดลง อ
โอื
ม้ ทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงไปด้วยแต่ว่าการที่เหงื่อจะออกมากออกน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายนอกด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าวันไหนที่อากาศมันร้อนแล้วชื้น อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยร้อนเหมือนกัน แต่ว่ามีไอน้ำรอบๆเนี่ยเยอะ เหงื่อของเราก็จะถูกขับออกได้น้อย เราก็จะรู้สึกถึงความร้อนอบอ้าว
อ๋อ
อืม
ครูเช่คะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเหงื่ออะคะมันจะเป็นยังไงคะครู
โหถ้าเราไม่มีเหงื่อใช่ไหมคะ ร่างกายก็จะไม่สามารถระบายความร้อนได้ เพราะว่าไม่มีต่อมเหงื่อ อ๋อ แพรวเคยสังเกตสุนัขหรือว่าแมวไหมคะ เวลาที่เขาอยู่กลางอากาศร้อนๆ เขาแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาบ้าง
อาอย่างสุนัขที่บ้านแพลวค่ะเขาจะชอบแลบลิ้นลิ้นห้อยมาอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็กินน้ำเยอะมากแล้วก็ชอบนอนคว่ำแผ่ไปกับพื้นอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืมที่เขาแสดงพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เพราะว่าสุนัขกับแมวเนี่ยไม่มีต่อมเหงื่อ ดังนั้นน่ะเขาจะต้องหาวิธีในการระบายความร้อนออกจากร่างกายเขา การแลบลิ้นจะทำให้เขาสามารถระบายความร้อนได้ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็การกินน้ำก็ช่วยด้วยอ่าแล้วก็การที่เขานอนแผ่แบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าตรงพุงเขาเนี่ยไม่มีขน
อ๋อใช่ๆ
แล้วเวลานอนเนี่ยก็จะทำให้สามารถทำให้เกิดความเย็นขึ้นมาได้ อ
โอ้โฮอ๋อนี่ก็เป็นวิธีการระบายความร้อนของเขานั่นเองเนาะ
ื ม ใช่ค่ะ
อืมอืมแล้วถ้าแบบนี้ ถ้าเกิดคนที่อย่างเราเนี่ยค่ะมีต่อมเหงื่อใช่ไหมคะแล้วเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยมันจะโอเคไหมคะ
โห ถ้าเหงื่อออกเยอะเกินไป จะทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อน สูญเสียน้ำ สูญเสียแร่ธาตุ พอสูญเสียแร่ธาตุอย่างเช่นโซเดียมโพแทสเซียม
อ้อ
โอ้โห คราวนี้ค่ะเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ สมดุลแร่ธาตุในร่างกายก็จะเสียไปด้วย อาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้เลยนะคะแพรว
ฮะ อ๋อแบบนี้เหงื่อออกเยอะไปก็ไม่ดีอะสิคะ
ใช่ค่ะ นอกจากที่ร่างกายเรานะคะ จะผลิตเหงื่อออกมาเพื่อช่วยในการระบายความร้อนแล้วนะคะ เหงื่อค่ะก็ยังสามารถช่วยบอกโรคเราด้วยนะคะ
บอกโรคเหรอคะ
อืมใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
มันเคยมีแชร์ใน Facebook น้องป้างเนาะถูกไหมเคยแชร์ว่าเนี่ยเหงื่อออกมือเหงื่อออกเท้านะฮะบอกถึงโรคบางคนก็บอกอุ้ยฉันเหงื่อออกมือแล้วในนั้นมันใน
ว่าว่า ครับ
Facebook ใน Google เขียนว่าเป็นเบาหวานเนี่ยจริงเท็จมันเป็นยังไงครับความจริงนี้มันเกี่ยวข้องกันไหมฮะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปเลยครับว่าเหงื่อเนี่ยมันสามารถบอกสุขภาพได้ แต่ทีนี้เนี่ยครับมันจะบอกว่าเป็นเบาหวานไหมบอกว่าเป็นโรค
ครับ
อืม
หัวใจอย่างที่เราเคยได้ยินไหมเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เหงื่อออกเยอะเสี่ยงโรคหัวใจหรือเปล่านะครับคือจริงๆเราต้องมาดูกันนะครับเป็นกรณีไปเพราะเหงื่อมันออกในแต่ละตำแหน่งในแต่ละปริมาณในแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันครับ
อืม ครับ
อ๋อครับ
อ่าแล้วอย่างที่ผมเคยได้ยินนะครับคุณหมอมีที่เขาบอกว่าเหมือนมีคำเป็นพูดไม่รู้ตลกหรือจริงหรือไม่เคยมีจริงก็คือทำงานหนักเหนื่อยเครียดจนเหงื่อออกเป็นเลือดอย่างเงี้ยฮะมันมีจริงมันเป็นไปได้ไหมครับ
ฮะ สำนวนไทยมีว่าทำงานหนักจนเลือดตากระเด็นอันนี้เลือดเหงื่อกระเด็นนะ
อ่า ครับ ครับ
มันก็มีจริงๆนะคุณผู้ชมโอ้ยจริงจริงครับ
เหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยนะฮะ มันเกิดจากอะไรครับหมอ
มันเป็นภาวะหนึ่งที่มันมีความผิดปกติของต่อมเหงื่อที่มันอยู่ใกล้ๆกับตรงเส้นเลือดครับเพราะต่อมเหงื่อคนเรามันจะเล็กมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
และเส้นเลือดฝอยตรงผิวหนังเนี่ยก็เล็กเพราะฉะนั้นมันจะมีภาวะหนึ่งนะครับที่ทำให้เลือดเนี่ยครับมันออกมาได้หรืออาจจะมีความผิดปกติของตัวเลือดเองก็ได้ที่ทำให้เหงื่อออกมาเนี่ยเป็นสีเลือด
อืม ครับ
นะครับซึ่งเจอได้ไม่บ่อยบอกได้เลยครับ
อืม
คนที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาไหมครับหรือว่าก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของร่างกายเขาล่ะครับ
คุณป้างเคยได้ยินข่าวไหมล่ะถ้าเกิดเคยติดตามดีๆก็จะมีนะมีข่าวที่เป็นที่ข่าวที่เขารายงานเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ
ที่เหงื่อออกเป็นเลือด
เด็กเหงื่อออกเป็นเลือดใช่ใช่แล้วก็ตกอกตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นคือพวกนี้เนี่ยสิ่งที่เราห่วงในทางการแพทย์เนี่ยก็คือในเรื่องของเลือดที่เสียออกไปด้วยนะครับทีนี้
อืมอืม อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยในเรื่องการรักษามันต้องดูสาเหตุไปถ้าเกิดว่าเกิดจากอะไรเราก็แก้ที่เหตุนั้นบางอย่างมันก็แก้ได้บางอย่างก็ได้แค่ทุเลา
ครับ
ครับทีนี้มาถึงเรื่องราวที่เขาบอกว่าเหงื่อแต่ละจุดออกมาไม่เหมือนกันสามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นโรคอะไรอาจจะต้องเริ่มจากข้างบนก่อนแล้วกันนะฮะเหงื่อที่ออกจากผิวหนังผิวหนังศีรษะอย่างเงี้ยครับหรือว่าออกบนหัวเนี่ยครับมันเกิดจากอะไรได้บ้างหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
อืม
จริงๆถ้าเราแบ่งตามอวัยวะมันอาจจะไม่เชิงนักแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเอาเหงื่อออกที่ศีรษะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เชิงบอกโรคได้
ครับ ครับ
แต่เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังเข้ายิมมาเหนื่อยๆมัน
ก็ออกปกติอยู่แล้ว
อืม
ก็ออกได้อยู่แล้วครับนะแต่ว่าผมเน้นให้ดีกว่าถ้ามันสมมุติว่ามีเหงื่อออกอย่างเงี้ยฝ่ามือแฉะนะ
ครับ
อืม
ครับมีลักษณะที่ฝ่ามือแฉะมีใจสั่นด้วยอันนี้ให้นึกถึงไทรอยด์เป็นพิษแล้ว
ครับ
อ๋อต้องมีใจสั่นร่วมด้วย
นะครับมือเขาจะนุ่มๆอ่าหรือบางคนมีหงุดหงิด
ก็ต้องดูด้วยว่าใจสั่นทั้งที่ไม่ได้กินคาเฟอีนไม่ได้ดื่มกาแฟ
ไม่ได้ดื่มกาแฟไม่ได้ดื่มชามา
แต่เหงื่อออกแล้วอยู่ในที่เย็นก็ยังเหงื่อออกและใจสั่นเนี่ยแสดงว่าให้สงสัยไว้ก่อน
ก็ต้องคอยดูใช่ครับ
ครับ
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ฮะ
นอกจากฝ่ามือแล้วจุดอื่นๆล่ะครับเกี่ยวข้องด้วยไหมฮะอย่างฝ่าเท้าด้วยหรือเปล่าครับอย่างกรณีไทรอยด์
อืมมีอะไรน่าห่วงไหมครับ
ในในกรณีของไทรอยด์เนี่ยครับมันจะมีเหงื่อออกง่ายมีใจสั่นคือฝ่าเท้าก็ยังได้อยู่นะครับทีนี้เนี่ยเหงื่อตามตัวเนี่ยครับจริงๆแล้วในเรื่องของยกอันนี้ให้ฟังดีกว่าอย่างเรื่องความเชื่อที่ว่าคนเป็นโรคหัวใจ
ครับ
เหงื่อเยอะหรือเหงื่อเยอะบอกโรคหัวใจเนี่ยอันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปครับ
อ่า
นะฮะคนเป็นโรคหัวใจบางทีไม่จำเป็นต้องเหงื่อเยอะก็ได้นะครับเพราะโรคหัวใจมีตั้งหลายแบบ
อืม
เท่าที่ฟังจากคุณหมอแล้วมันไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่ใช่ชัดเจนขนาดนั้นว่า
ใช่
ถ้าเหงื่อออกจุดไหนแล้วจะเป็นโรคไหนเฉพาะ
แล้วอย่างนี้ถามเผื่อเผื่อสมมติว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจผมเนี่ยเป็นคนชอบหน่อยมีอะไรปุ๊บเปิด
ฮะ
Google ก่อนเลยครับคุณหมอทีเนี้ยในคำแนะนำของคุณหมอถ้าเกิดผมรู้สึกสงสัยเนี่ยเราควรที่จะไปหาไปหาแพทย์เฉพาะทางเลยหรือว่า search Google หาข้อมูลไปเรื่อยๆดีแบบไหนทำให้สบายใจได้มากกว่ากันครับคุณหมอ
ผมว่ามันมีสองทางนะครับคือในเว็บไซต์หรือในโซเชียลเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ข้อเสียอีกทางหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเชื่อแต่เว็บไซต์เนี่ย
อืม
เราอาจจะยิ่งกังวลมากขึ้นอย่างเมื่อตอนต้นรายการอย่างเงี้ยคุณต๊อบบอกเองว่าเออพอไป search ดูแล้วเขาบอกว่าเหงื่อออกฝ่ามือจะเป็นเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนั้นถ้าใครเชื่อนี่แบบอันนี้เลยนะไม่ได้แค่เศร้าอย่างเดียวนะเครียดด้วย
อืม ใช่ ครับ ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะว่าคือถ้ามันมีอาการร่วมด้วยหรือถ้าแต่ก่อนเราเคยเหงื่อออกไม่เยอะแล้วอยู่ดีๆเราอยู่ในออฟฟิศอย่างที่คุณป้างพูดนั่งแอร์เย็นๆแล้วเฮ้ยมันมีเหงื่อเยอะผิดปกตินะ
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ก็ไปตรวจหน่อยดีกว่า
ครับ
นะครับอาจจะไม่ต้องพึ่งอากู Google เสมอไป
ฮะ
นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยครับเราอาจจะพลาดโรคบางอย่างไปได้ครับ
อื ม
นอกจากโรคไทรอยด์อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปว่ามีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดเหงื่อขึ้นมาได้ยังมีโรคอื่นๆไหมครับที่ทำให้เกิดเหงื่อขึ้นมาฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครับโรคที่ทำให้เกิดเหงื่อเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าที่เราเจอได้บ่อยๆก็อย่างที่บอกไปฮะนะครับ
ครับ อ๋อเฉพาะไทรอยด์
อ่าหรือว่าอีกอันนึงก็คือในคนที่มีอาการวูบวาบร้อนวูบวาบอันนี้ฝากเผื่อไว้ให้เผื่อคุณผู้ชมนั่งดูอยู่ด้วยนะครับ
อ่า คืออยู่ๆวูบวาบเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้จะเจอในคนที่เข้าสู่วัยทองนะครับในสุภาพสตรีหลายๆท่านเนี่ยครับที่อยู่ในช่วงวัยทองหรือช่วงที่ก่อนวัยทองเนี่ยบางคนจะมีอาการรู้สึกว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาว
อืม ครับ
ครับ
นะครับหรือว่าร้อนวูบวาบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น flush นะครับหรือ flash
ครับ
ครับ
ขึ้นมา อีกปัญหาอีกอันหนึ่งที่อยากเน้นในเรื่องเหงื่อนะครับและผมว่าตอบโจทย์คุณผู้ชมได้ดีก็คือเรื่องกลิ่น
ครับ
สิ่งที่เขากลัวคือกลิ่นครับเพราะมันจะ
ครับ
อืม
ทำให้ไม่ได้แค่รู้สึกว่าเป็นวงเห็นเป็นวงไม่มั่นใจและมีกลิ่นออก
อ่า
ครับ
มาด้วยนะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันมีวิธีในการที่จะลดมันลงนะ
ครับ
ครับ
อ่ะนอกจากเหงื่อออกเยอะแล้ว เหงื่อออกน้อยบางคนกังวลอย่างบางคนเนี่ยไปเข้าจิมเป็นชั่วโมงแล้ววิ่งเป็นชั่วโมงเลยพยายามจะ cardio แต่เหงื่อออกน้อยมากซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะออกเยอะเขากังวลว่าคนที่เหงื่อออกน้อยเนี่ยเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีจริงๆหรือเปล่า
เออ ผมเนี่ย เหงื่อไม่ออกเลย
ไม่เชิงครับไม่เชิงเป็นข่าวดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถที่จะกระตุ้นมันได้โดยการที่เราพยายามที่จะออกกำลังแต่อาจจะไม่จำเป็นต้อง
ให้เกินขีดจำกัดงี้เหรอฮะ
อาจจะไม่ต้องถึงกับเกินขีดก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน overheat อย่างที่บอกไปอะครับยิ่งเหงื่อ
อืมอืม
ครับ
ออกน้อยยิ่งออกเยอะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันเกิด heat stroke หรือว่าเกิดช็อกแดดขึ้นมามันเทคนิคก็คือว่าให้ออก
อืม
cardio ได้ cardio ก็คือออกแบบที่เหงื่อออกนะฮะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยให้ออกแบบที่สลับกันไปครับเขาเรียก
ครับ
cardio แบบสลับช่วงหรือ interval training
ครับ
ครับ
อันเนี้ยมันจะไม่หนักเหมือน cardio ที่ peak ไป
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าค่อยๆผ่อนลงมาแล้วค่อยๆกลับ peak ขึ้นไปอีกเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมว่าจะเหมาะครับ
อืมท้ายที่สุดแล้วหลายๆคนที่ดูอยู่อาจจะสงสัยว่าแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเหงื่อที่อยู่ออกอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นปกติหรือเปล่ามันพอจะมีจุดที่บอกได้ไหมครับว่าเนี่ยถือว่าเหงื่อออกเยอะเกินไปแล้วหรือว่าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่เหงื่อน้อยฮะ
เสี่ยงละ อืม
ครับ
ไม้บรรทัดที่จะตีเส้นแบ่งว่าเหงื่อออกมากหรือเหงื่อออกน้อยเนี่ยครับจริงๆแล้วมันบอกยากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรายบุคคลนะ
ครับ อ่า
นะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เราจะให้ข้อสังเกตได้ก็คือว่าง่ายที่สุดเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือว่าให้ดูเทียบกับตัวเองเมื่อก่อนนะครับถ้าเมื่อก่อนเราเนี่ยเคยเหงื่อออกน้อยแล้วอยู่ดีๆมันเหงื่อออกมากเช่นออกที่ฝ่ามือมากหรือออกที่รักแร้มากเกินไปอาจจะสงสัยได้ครับว่าเอ๊ะเรามีโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทอัตโนมัติหรือเปล่าเขาเรียกว่าเป็น
อืม
sympathetic nerve
ครับ
ผิดปกติหรือเปล่าหรือแปลง่ายๆคือประสาทอัตโนมัติมันทำงานจนแบบอัตโนมัติเกินน่ะมันมีเหงื่อออกเยอะที่แขนที่รักแร้อะไรอย่างเงี้ยครับจนต้องรักษากันไปแต่ถ้าเกิดว่าในบางคนที่อยู่ดีๆเหงื่อออกเคยออกปกติหลังจากเข้ายิมมาแล้วอยู่ดีๆเหงื่อออกน้อยก็จะต้องมาดูกันครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเผาผลาญหรือเปล่า
ครับ
อืม
นะครับอาจจะลองดูก็ได้เพราะอันนี้แหละครับถึงบอกว่าการที่เหงื่อออกเนี่ยสามารถบอกเตือนเราถึงความเสี่ยงโรคบางอย่างได้ครับ
ครับ
ครับดังนั้นตัวเราเองรู้ดีที่สุดนะฮะจากปกติถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะอยู่แล้ว
ก็ต้องดูตัวเองด้วย
ครับ
ตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วทุกวันนี้ก็ยังเหงื่อออกเยอะเนี่ยอาจจะปกติแต่ถ้าเกิดบางทีไม่เคยมีเหงื่อเลยเหงื่อน้อยมากแต่วันดีคืนดีอาการใจสั่นมาบ้างแล้วมีเหงื่อออกมาก
อืม
ตามฝ่ามืออืม
ขึ้น อันนี้ก็ไปตรวจไปพบคุณหมอหน่อย
เห็นไหมคะแพรวว่าเหงื่อของเราบอกโรคได้จริงๆด้วย
จริงด้วยค่ะครู
อืม แต่ว่าวันนี้ค่ะครูแค่เล่าให้แพรวฟังใช่ไหมว่าถ้าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีการปรับใช่ไหม
ใช่
เพื่อให้แพรวเห็นภาพมากขึ้นค่ะว่าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมภายนอกถ้ามันเปลี่ยนไปสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการปรับตัว
อืม
เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายยังคงคงที่นั่นเองงั้นเราไปทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ในกิจกรรมเมื่อปลาน้อยเปลี่ยนน้ำ
ว้าว
นี่เลยค่ะกิจกรรมเมื่อปลาน้อยเปลี่ยนน้ำ
โอ้โหมีปลาหลายตัวด้วย
เดี๋ยวเราจะมาสังเกตพฤติกรรมค่ะเวลาที่ปลาเนี่ยขยับแผ่นเหงือก รู้ไหมคะปลาขยับทำไม
อ๋อ หายใจเหรอคะ
อืมถูกต้องค่ะเวลาที่ปลาขยับแผ่นเหงือกคือการที่เขาพยายามเอาออกซิเจนนะคะจากน้ำเข้าไป
อ๋อ
เพราะว่าเวลาที่มีการเอาออกซิเจนเข้าไปก็จะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมถ้ายิ่งเหมือนเวลาที่เราออกกำลังกายมากๆค่ะ
อืม ค่ะ
ออกแรงมากๆความร้อนมากๆเราก็จะหายใจแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะปลาก็เหมือนกันค่ะถ้ามีเมตาบอลิซึมสูงเขาก็ต้องใช้ออกซิเจนมากการขยับแผ่นเหงือกก็จะเพิ่มขึ้น
เหนื่อย อ๋อ
อืมกิจกรรมนี้ง่ายมากค่ะก็คือเราจะต้องเปลี่ยนน้ำให้ปลาแต่เราจะเปลี่ยนทั้งหมดสามน้ำด้วยกันค่ะ
อืม อะไรบ้างอะคะ
อันดับแรกนะคะก็คือน้ำที่อุณหภูมิห้องค่ะคือประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียส
อืม
และสองนะคะก็คือน้ำอุ่นค่ะ
ฮ
อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส
โอ้
และน้ำที่สามนะคะคือน้ำเย็นค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
แล้วแบบนี้ปลาเราจะไม่ตายเหรอคะ
อ๋อ ไม่ตายค่ะ เพราะเราจะทำการทดลองโดยให้ปลาอยู่ในน้ำอุณหภูมิต่างๆ ประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ แล้วเราก็นับค่ะว่าภายใน
อ๋อ
หนึ่ง นาทีเขามีการขยับแผ่นเหงือกทั้งหมดกี่ครั้ง
โอ้โห นี่ต้องจับตาดูปลาเลยนะคะ
อืม สังเกตว่าปลาในโหลของเราเนี่ยมีเยอะมากเลย ให้แพรวเลือกก่อนค่ะว่าแพรวจะจับตาดูปลาตัวไหน
นี่เขาเลือกตัวใหญ่สุดเลย นี่ที่เขาลอยๆอยู่ข้างบ้น
โอ โอเค ได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวครูเนี่ยก็จะดูปลาที่หางสีเหลืองๆแล้วกันเนาะ
ตัวที่มีสองตาไหมคะ
อันไหนคะ
ทุกตัว
ฮะ เยอะไปค่ะ
<laughs>
เวลาเด็กๆสังเกตก็เลือกตัวของปลาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าจะแยกออกมาแล้วก็ให้เขาอยู่เดี่ยวๆก็ได้เนาะ โอเค ตอนนี้นะคะ น้ำที่คุณครูใส่ไว้เป็นน้ำที่อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิ ยี่สิบห้า
อืม
องศา
โอเค
เซลเซียส ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องจับเวลา หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วก็ขีดนับนะคะว่าปลาเนี่ยขยับแผ่นเหงือกทั้งหมดกี่ครั้ง
ได้เลยค่ะ
พร้อมไหมยังคะ
พร้อมค่ะ ใครจับเวลาคะ
เดี๋ยวครูจับเวลาให้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครูเริ่มจับเวลานะคะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม อู้หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอคะเนี่ย
เจ้าหางเหลืองของครูที่น้ำอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะคะ หายใจไปถึง สองร้อยสิบสาม ครั้ง
อ๋อ ของแพรวตัวใหญ่อยู่ที่สองร้อยห้าครั้งค่ะ
โอ้ ถือว่าเยอะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำกันค่ะ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิเป็นน้ำอุ่นก็คือ สี่สิบ องศาเซลเซียส
โอเค
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูเปลี่ยนน้ำก่อนนะ
ค่ะ
อืม คราวนี้ค่ะ
โอ้
มาที่อุณหภูมิของน้ำอุณหภูมิที่สอง นั่นคือ สี่สิบ องศาเซลเซียส
ค่ะ
จำปลาตัวเดิมได้ไหมนะ
จำได้ค่ะ เพราะของเขาตัวใหญ่สุด
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลา หนึ่ง นาทีเหมือนเดิมค่ะ นับจำนวนครั้งที่แผ่นเหงือกเขาขยับ
ค่ะ
พร้อม หนึ่ง สอง สาม อู้ หมดเวลาแล้วค่ะ
โห นี่พอขีดเส้นตามปลาแทบไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าหายใจถี่มากเลยอะ
อืม ใช่ค่ะ ของแพรวได้กี่ครั้ง
ได้สามร้อยแปดครั้งค่ะ
โอ้ ของครูได้ สามร้อยยี่สิบ ครั้งค่ะ
เยอะกว่าอีกอ่ะ
อืม คราวนี้ค่ะ ไปที่อุณหภูมิที่สามนั่นก็คือน้ำเย็นกันบ้างค่ะ อุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เดี๋ยวครูขอไปเปลี่ยนน้ำให้ปลาก่อนนะคะ
โอเค
อืม มาแล้วค่ะ น้ำอุณหภูมิที่สามที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จำปลาตัวเดิมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจำได้
ถ้าอย่างนั้นเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ พร้อม เริ่ม อุ๊หมดเวลาแล้วค่ะ
อ่า อันนี้นับง่ายหน่อยค่ะเพราะว่าเขาหายใจไม่ถี่มาก
อืมของแพรวได้เท่าไหร่หรอ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดครั้งค่ะ
ของครูได้หนึ่งร้อยสิบหกครั้งค่ะ
ของครูน้อยกว่า
อืมนี่นะคะจากผลการทดลองสรุปของครูและพี่แพรวได้แบบนี้ค่ะ อืมเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าปลาเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็น
อือฮึ
ดังนั้นอุณหภูมิในร่างกายของเขานะคะก็จะมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม
อืม
เวลาที่เขาอยู่ในอุณหภูมิห้องก็คือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเขาจะมีการหายใจที่ใกล้ๆเคียงกัน เนาะแต่เมื่อใดที่เขาอยู่ในอุณหภูมิของน้ำที่สูงขึ้นคือ สี่สิบ องศาเซลเซียสแน่นอนค่ะอุณหภูมิร่างกายเขาจะสูงขึ้นคือเขาร้อนขึ้นพอเขาร้อนขึ้นเมตาบอลิซึมในร่างกายก็สูงขึ้นทำให้เขาต้องหายใจและต้องการออกซิเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะและเมื่อเขาอยู่ในน้ำเย็นนะคะสังเกตว่าการหายใจของเขาจะ ลดลงนะคะเป็นเพราะว่าเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ยลดต่ำลงด้วยเพราะอุณหภูมิมันเริ่มเย็นนั่นเองนะคะการหายใจของเขาก็จะลดลงอย่างที่เห็นนั่นเองค่ะ
แบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิภายนอกใช่ไหมคะมันสูงขึ้นปลาก็จะมีอัตราการหายใจที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะที่สิ่งมีชีวิตนะคะใช้ในการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกายค่ะเหมือนกับมนุษย์และก็พืชและก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆนั่นเองค่ะ
น้องๆ คะการปรับอุณหภูมิร่างกายนะคะนั่นก็คือความสามารถของสิ่งมีชีวิตค่ะในการรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมค่ะถึงแม้ว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมจะแตกต่างออกไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมร่างกายเนี่ยก็จะเกิดกระบวนการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิร่างกายเกิดขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้เนี่ยนะคะแล้วอุณหภูมิเนี่ยเกิดสูงขึ้นแบบผิดปกติร่างกายก็จะเกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายสูงและถ้าหากว่าอุณหภูมินะคะลดต่ำลงแบบผิดปกติเนี่ยก็จะเกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอันตรายและก็อาจจะถึงชีวิตได้เลยนะคะ
โดยปกติแล้วนะคะอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์เรานะคะก็จะคงที่อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะซึ่งร่างกายเนี่ยก็จะใช้สมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะในการควบคุมค่ะโดยเมื่อร่างกายนะคะถ้ามีอุณหภูมิสูงขึ้นสมองในส่วนไฮโปทาลามัสนะคะก็จะไปกระตุ้นค่ะหลอดเลือดใต้ผิวหนังของเรานะคะให้ขยายตัวออกค่ะเพื่อเป็นการขับเหงื่อแล้วก็เพิ่มการหมุนเวียนของเลือดนั่นเองค่ะแถมยังช่วยลดอุณหภูมิร่างกายได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการลดอัตราเมตาบอลิซึมในร่างกายเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นลดต่ำลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ
อืมและอย่าลืมนะคะกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์แบบสนุกๆได้ใหม่ค่ะในรายการ Lab Zaa ท้าทดลองทาง ALTV ช่องสี่ทีวีเรียนสนุกค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของพี่แพรวแล้วก็ครูเช่แล้วค่ะไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่
อืม เดี๋ยวเราไปเดินกันอีกไหมอ่ะ
ไปค่ะ จะไปดูสัตว์อื่นๆอีกอะแต่ว่าไปดูอัตราการหายใจของสัตว์อื่นๆด้วยดีไหมคะ